สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายวันสงกรานต์ 12 เมษายน มาถ่าน้องอยู่หม่องเก่า มาถ่าน้องอยู่หม่องเก่า ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ 12 13 ที่สิมานี่คือช่วงเทศกาล คิดสิ่งใดสมปรารถนา มีอายุวรรณะสุขะพละสุผู้สุคนเด้อ พ้อกันกับคลิปวันสงกรานต์ มื้อนี้สิมาจ่อหัวข้อครับ สิมาเว้าประวัตินางสงกรานต์และเรื่องราวของนางสงกรานต์ พร้อมกับว่าปีนี้มีนาคจักโตมาให้น้ำ มีนาคจักขาจักหัว <laughs> จักบักกี้ดี นาคมาให้น้ำนี่เป็นนาคผู้หญิงนี่นาคผู้ชาย งามหรือหล่อบ่ หรือสวยวะ <laughs> หรือเป็นนาคกระเทย <laughs> หรือเป็นนาคดี ว่าซั่นเถาะ <laughs> สิมาเว้าให้พี่น้องป้องปายฟังนะ ซั่นตั๊ว เว้ากะช่วงสงกรานต์นี่ก็สิบ่มีหยังพี่น้อง จากนี้ไปฮอดวันที่ 17 จะบ่มีเรื่องสาระหยังเด้อ สิม่วนอยู่กับสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์บ้านเฮามาเว้า สิบ่เกี่ยวกับการมงการเมืองต่างประเทศในประเทศ หลังจากวันที่ 17 18 แล้วถึงพ้อกันใหม่ ถึงค้นเรื่องราวมาเว้าตาที่โจยคือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ทั้งบ้านแสสาวเพิ่นไปวัดไปวาเหมือนเพิ่นก็ไปซอยสุวัดวา ขายดอกมงดอกไม้ หรือเวลาผู้ใดอยากบูชาดอกไม้เพิ่นก็จัดดอกไม้ให้ ไปหมดผู้แสผู้สาวอยู่บ้านนี่นะ ไปซอยทั้งวัดเพิ่นจัด หม่องนี่ก็ประสายจังไหนจังไหนจังไหน ไปจัดไปซอยวัดจนแล้วสงกรานต์น่ะพี่น้องป้องปาย เรื่องการเมืองก็โยไว้ซะก่อนนั่นเถอะ <laughs> ละสิเว้าเรื่องการมงการเมืองการบ้านการเมืองก็คือให้หยุด หมดเทศสงกรานต์ซะก่อน ม่วนไปกับประเพณีขึ้นปีใหม่สงกรานต์ไทยของเฮาซะก่อนนะครับ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ก็จังหัวโจ้ขอไว้เด้อว่าสิมาเว้าเรื่องสงกรานต์ เรื่องราวสงกรานต์ประเพณีให้ฟัง ว่านางสงกรานต์งามบ่ นมใหญ่บ่ <laughs> หัวบ่แม่น ว่านางสงกรานต์สวยบ่ งามบ่ ปีนี้กาลกิณีโยกเป็นจังใดจังใด นาคให้น้ำจักโต นาคโตผู้หูโตแม่ แต่โตแม่งามบ่ แต่โตผู้หล่อบ่ <laughs> พอพี่น้องป้องปายก็ย้าน โอ้ย ย้านถืกนาคกระเทย <laughs> กระเทยก็มี นี่พี่น้อง <laughs> นาคกระเทยก็มีนะ <laughs> ช่วงนี้ก็ 10 โมง 37 นาทีแล้วครับ ที่เว้าคลิปมาถึงค่ำนี่ อัดสายซุมื้อนี่ เพราะว่าตื่นสาย ก่อนสงกรานต์มาก็ดื่มตลอดในมื้อละสองสามขวด สามขวด อายุเฮากับหนุ่มน้อยหรอก 2-3 ขวดก็เมาเนี่ย <laughs> มันเดาก็บ่แข็งเลยนี่ถ้าบ่กินเหล้ากินยายังตึงอยู่แต่กินเหล้ากินยาซุมื้อนี่บ่ได้เลย <laughs> ฝากไปถึงโควิดหมดกิ๊กกึกเมียน้อยทั้งหลายที่บ่มีนำเขาดอกสมมุติแต่มีอยู่แต่ ไปหาหมู่เจ้าย้ายเอาเหล้าให้ข่อยกินเด้อข่อยนอนนำเจ้าบ่ได้ดิ <laughs> นอนกับปันหลับมัน <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ดิดามทิ้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องบำรุงซุปไก่จังซั่นได้อยู่ <laughs> ซุปไก่ ซุปกาไปจังซั่น เราก็จิบได้นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> ถ้าบ่กินเหล้ากินยาบ้านเรายัง เปี้ยอยู่การันตีพนันเดิมพันเลยหนาคนละทุ่งเลยกันเลย <laughs> สนะแต่ว่าแต่กินเหล้ากินเบียร์ไปแล้ว <laughs> มันจะไหนแต่ก่อนนี่กินเหล้ากินเบียร์นี่พูดนี่มี มันคึกเห็นผู้แสบผู้สาวตึ้งเลยเนี่ย <laughs> นุ่งผ้าสลงจนได้ก้มหมดเนี่ย สมัยบวชเป็นเณรเป็นพระนี่ เว้ยไปพ่อแม่ออกก็สั่นกับนั่งใส่บาตรเนาะเบ้าจังๆผู้แสบผู้สาวคือผู้สาวที่มากับเสียตัวไหนบ่ใส่เขาก็ยืนมานี่บัดนี้ ข้าวเหนียวมันฮ้อนมันมาใส่บาตรเนาะต้องเอาข้าวเหนียวนี่เอาบาตรนี่มาตั้งทับไว้แต่มันกงดงเลยล่ะ <laughs> บาตรนี่ข้าวเหนียวฮ้อนนี่ที่แรกกับอุ้มนี่เอาผ้าสบงเป็นมาบิดไว้บ่ให้มันถึกมองท้องน้อย พอไปพ่อผู้สาวนางบิณฑบาตได้หลายคนกับผู้สาวที่หักมาเคยขี้เคยขาคนต่อ <laughs> พอบวชแล้วมันห่างมันโว้ยเป็นอาทิตย์มันตึงที่มันตึงเขาบาดฮ้อนๆกดทับว้ายมาฮอดวัดพี่น้องเอ้ยหัวโปลกปกผลพอง <laughs> จะบอกเลี้ยงจริงเลี้ยงบ่จริงนี่จะเบ้าเสียนะอาจจะจริงก็ได้ <laughs> โอ้ยโซที่บิณฑบาตย่านหลวงพ่อย่านพระองค์อื่นมาเนาะ สันกับฟ้าวแล้วเลี้ยวบ่แล้วเลี้ยวจังไดมันโพงหัวมันโพง <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยกิเลสตัณหาแขนคอถูกบาดงาน กิเลสตัณหานี่แขนคอถูกบาดยางอีหลีตัวนี้ว่ามื้อไหนมันสิฮอด ไปเรียนรู้ถึงอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจัก <laughs> พี่น้องเอ้ยว่าสิบ่มัก <laughs> แต่มันบัดยั่วยวนผัดงามคักงามเนี่ยผู้แสบผู้สาวซุมื้องามเนี่ย บางคนพี่น้องที่ว่าผู้แสบผู้สาวงามแต่ว่านมใหญ่หรือบ่ใหญ่นั่นน่ะอย่าไปคิดว่ามันให้มันพอดีพอดีบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันหนักมันสิเป็นโรคเป็นภัยเวลาเฮามีอายุขึ้นผู้แสบผู้สาวเอ้ย นมใหญ่สิมันก็ยั่วยวนซื่อๆดอกเวลาเอาไปใส่งานนี่ดีหัวนมเท่านั้นน่ะที่สิใส่ <laughs> หัวนมเท่านั้นมีประโยชน์ <laughs> นมนี่ไว้เถอะเบิ่งซื่อๆดอกมีสำนักเอาซ้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ไป มีแต่เท่านั้นนะ ใส่เท่านั้นละ ประโยชน์หัวนมให้ลูกดูดจังซั่น แม่พ่อมันก็ดูดน้ำ เอามาเข้าสู่เรื่องสู่ราวครับ ตีมาเรียบค่ายบักดุล ก่อนสิเว้าเรื่องสงกรานต์ปีนี้ครับ มาเบิ่งประวัตินางสงกรานต์ทั้ง7องค์กันเด้อครับว่าแม่นผู้ใดเป็นจังไดเรื่องราวมันจังได ผมก็สิเอา ตามคัมภีร์พรหมชาติเข้ามาให้ฟังนะครับเป็น คัมภีร์นางประวัตินางสงกรานต์เนี่ยครับ ตั้งขึ้นมาก่อนหมู่น่ะ หมายถึงว่าเขียนขึ้นมาในหนังสือนี่เป็นตุเป็นตะให้คนได้เข้าไปอ่านเนี่ย ถ้าผมจำได้ว่าผิดนี่ หนังสือเล่มแรกคือตำราพรหมชาติตั้งแต่ใบข่อยพวกนี้ครับตั้งแต่เป็น100 200ปีตั้งแต่หาอ่านได้ เป็นใบข่อยนี่ อ่านหนังสือใบข่อยใบลงใบล้านพวกนี้กษาพวกนี้ครับจนมาถึงมาเป็นหนังสือพรหมชาติฉบับซุมื้อเล่มมา200-300เล่มแดงๆเล่มใหญ่หนาๆน่ะเป็นอยู่ใน มี ตำราหมอหลวงหมอดูเพียบครับนั่นแหละเป็นตำราที่แรกก็สิเล่ามาตามต้นตามพรหมชาตินี่เด้อพี่น้องป้องปายทั้งหลายตามความเชื่อโบราณของไทยเฮาตรรกะความเชื่อของไทยเฮานี่แหละว่านางสงกรานต์แต่ละคนสิงามอ่อนแอนส่ำใดว่าซั่น นางสงกรานต์ทั้ง7นั่นครับเป็นธิดาของท้าวกบิลกพรหม เนี่ยครับ เป็นท้าวกบิลกพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์นี่แหละและเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์สั้นจาตุมมหาราช เป็นสั้นแรกของสวรรค์นี่พี่น้อง สวรรค์นี่มีหลายสั้นสั้นแรกที่ว่าติดกับเขานี่คือจาตุมนี่แหละครับเป็นสั้นจาตุมและจากจาตุมไปแล้วแต่ผมจำว่าภาคก็จะเป็นสั้น ที่อย่างว่าดาวดึงส์บ่ที่สั้นพระอินทร์อยู่ <laughs> เคยไปแล้ววันตาสวรรค์ถึงหูวันตา <laughs> สั้นแรกคือจาตุมนี่แหละเนี่ยนางสงกรานต์พยุจาตุมจาตุมนี่บังรัศมีมาถึงโลกเขาวันนี้ถึงเห็นผีเห็นสางเห็นนางไม้เห็นผีอันนั้นเห็นผีอันนี้เพราะว่าผีต่างๆนางมวยเทพเทวดาที่ว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเพิ่นก็อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกานี่แหละ ถ้าคนมีจิตบริสุทธิ์จิตผุดพองจิตสะอาดเป็นคนใจบุญใจบุญผีก็ที่ซอยค้ำซอยยูซอยสุขเฮ็ดที่หยังก็ที่ค้าขายเจริญรุ่งเรืองขึ้นงั้นเนี่ยบางเทีแต่คนบ่ย่านผีจิตบริสุทธิ์เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเพื่อมาเตือนสติว่าโลกวิญญาณมีจริงเด้อโลกแห่ง ภายภาคหน้ามีจริงเด้อเร่งรีบสร้างกุศลผลบุญไว้คือจังสงกรานต์น่ะพี่น้องป้องไปก็ไปสาดน้ำกันมื้อนี้ก็บอกพี่น้องป้องไปเดิมแล้วอย่าขับพี่น้องไปทำบุญรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ สืบสานวัฒนธรรมของเฮาประเพณีสงกรานต์ไว้ให้มีคุณค่าและอย่างทรงค่าที่สุดถ้าดื่มแล้วเมาจะเกิดอุบัติเหตุเนาะครับนี่แหละเป็นภัยต่อผู้อื่นเป็นภัยต่อเจ้าของสูญเสียทั้งชีวิตสูญเสียทั้งทรัพย์สินฉะนั้นในวันสงกรานต์เฮาเล่นและสนุกสืบสานประเพณีบ้านเฮาอย่างมีคุณธรรมอย่างมีคุณค่าเด้อ พี่น้องป้องปายไทยเฮาสู่คู่สู่คน นี่นะครับ ลูกของนางสงกรานต์ทั้งหมดก็มีเจ็ด นี่แหละครับ เจ็ดธิดานี่แหละครับ ท้าวกบิลพรหม ซึ่งเพิ่นมีหน้าที่อยู่บนสรวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชฐานที่ 1 ทั้งหมดหกชั้น ซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหม แห่รอบเขาพระสุเมรุแต่ละรอบปี อันนี้ผมสิเว้า เป็นหยังศีรษะของท้าวกบิลพรหมถึงขาด ผมสิบ่ไล่บ่ถึงพุ้นเนาะ <laughs> ผมจะต้องตีในแต่ละรอบปีหรือในวันสงกรานต์นั่นเอง มันเป็นปีใหม่ในวันสงกรานต์ โดยมีเกณฑ์กำหนดว่าวันสงกรานต์คือวันที่ 13 มื้ออื่นครับ เมษายน มื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมพี่น้อง วันที่ 12 มื้อโฮม พี่น้องป้องปายไปอยู่ต่างแดน กรุงเทพฯ กรุงไทย ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ก็สิมาเริ่มโฮมกันวันที่ 12 มื้อนี้แหละ มื้อโฮม 13 เมษาตรงกับวันใดก็ได้นะครับ นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ ซึ่งนางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดองค์เด้อพี่น้องจ๋า มีแต่ผู้งามๆ ดวงจันทร์ <laughs> ฝันเห็นแล้วติ <laughs> นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์พี่น้อง องค์ที่ 1 ชื่อทุ่งสะเทวี ทัดดอกทับทิม มีปัทราชแก้วทับทิมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคืออุทุมพร อุทุมพรก็คือบักเดื่อเนี่ยครับ อาวุธคุดกา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือสังข์ เสด็จไสยาสน์เหนือพระสุปราง ครับ ก็คือขี่ครุฑมานะครับ นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ บัดนี้นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ชื่อโคราคเทวี ทัดดอกปีบเด้อพี่น้อง มีมุกดาหารไข่มุกเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือโลหิต เฮ้ย เลือด วันจันทร์พี่น้อง อาวุธคู่กายนี่ พระหัตถ์ขวาถือตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายถือธนู เสด็จประทับเหนือวราหะ ก็คือหมูนะพี่น้อง วราหะนี่คือพวกสันสกฤตบ่ บาลีบ่ หมูนะครับ นี่ของวันจันทร์ บัดนี้นางสงกรานต์ประจำวันพุธก็สุดสวยเสน่หา คิ้วตาคิ้วโก่ง โดดดงโดดโดะ นางสงกรานต์ประจำวันพุธชื่อมันทราเทวีครับ ทัดดอกจำปา มีไพฑูรย์พลอยสีเหลืองแกมเขียวเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือนมและเนย อาวุธคู่กายนี่ พระหัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม พระหัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า เสด็จไสยาสน์เหนือปริสดางขับสะ นี่ก็เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะพี่น้อง ลาพี่น้องนะ เหนือพระสุดางขัดสะ ขัดพระ ขัดพระครับ ลา นี่แหละ นางสงกรานต์ประจำวันพุธครับ บัดนี้นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี เพิ่นชื่อกิรินีเทวี สีสดสวยสว่างแดนดินปฐพีพะนะ นี่ผมเติมไปนะ <laughs> ทัดดอกมณฑายี่หุบ มีมรกตเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือถั่วและงา อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือปืน เสด็จไสยาสน์เหนือปริดางชักฐานช้าง นี่แหละครับ ช้าง พี่น้องป้องปาย บัดนี้กับนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ ชื่อกิมินา กิมิทาทีวีนะพี่น้องป้องปาย ทัดดอกจงกลนี้มีบุษราคัมเป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือกล้วยและน้ำ อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายถือพิณ โอ้ย เป็นตาม่วนนำกันเนาะ <laughs> เป็นตาไปหาลาวสิ <laughs> เป็นตาอยู่นำกันได้โดนกับดวงจันทร์ <laughs> เสด็จประทับยืนเหนือหิงสาควาย โอ้ ขี่ควาย <laughs> ชวนน้องไปเลี้ยงควาย ชวนอ้ายไปเลี้ยงควายเวลา นี่คือนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ครับ ชื่อกิมิทาเทวี ทัดดอกกุญมณี มีบุษราคัม ขี่ควายนะพี่น้อง ถือพิณพร้อม พระหัตถ์มือหนึ่งถือพระขรรค์ อีกมือหนึ่งถือพิณ ดวงจันทร์เป็นผู้เล่น ลาวผู้ถือ <laughs> มาเนี่ย มาถึงนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ ชื่อมโหระธรเทวี เนี่ย ทัดดอกสามหาว ดอกสามหาวนี่ชื่อฮู้จักบ่คือมีอีหยังพี่น้อง ดอกสามหาวนี่คือดอกผักตบชวาพี่น้อง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ <laughs> เมียน้อยตบผัวยามบอกบ่ฟัง เมียใหญ่ตบผัวยามบอกบ่ฟัง <laughs> นี่แหละพี่ นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์นี่ชื่อมโหธรเทวี ทัดดอกสามหาว ดอกสามหาวภาษาบ้านเฮาก็คือดอกผักตบชวา มีนิลรัตน์เป็นเครื่องประดับ ภักษาหารคือเนื้อทราย อาวุธคู่กาย พระหัตถ์ขวาถือจักร พระหัตถ์ซ้ายถือตรีศูล จักรก็สิเห็นนะครับ จักรกับตรีศูลก็สิคือจั่งหงอกเนี่ย คือจั่งหอกแต่มันสั้นๆ นะพี่น้อง เสด็จประทับเหนือมยุราปักษานกยูง มยุรานี่แปลว่านกยูงนะพี่น้อง <laughs> มยุรา นั่นแหละ นี่แหละพี่น้อง <coughs> พอที่เข้าใจนั้นมีทั้งหมดเจ็ดองค์เจ็ดนามเล่าไปแล้ว บัดนี้วันมหาสงกรานต์เนี่ย ปีนี้ครับ พี่น้องป้องปายเลย วันสงกรานต์ปีนี้เนี่ย ของ พ.ศ. 2565 นี่ทรงพระนามว่ากิรินีเทวี ปีนี้นะพี่น้อง นางสงกรานต์ปีนี้นี่ พ.ศ. 2565 มื้อนี้มื้อโฮม <laughs> มื้ออื่น 13 เมษา ให้มาถ่าอยู่หม่องเก่า อยู่หม่องเก่า อยู่หม่องเก่า คำที่อ้ายสั่งเว้า น้องเจ้าอย่าลืมคำที่หมาย นี่แหละ นี่แหละ <laughs> นางสงกรานต์ปีนี้นี่ครับ เพิ่นชื่อว่ากิรินีเทวีนะครับ วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันสงกรานต์ปีนี้ แต่ที่จริงเทศกาลสงกรานต์เพิ่นจะเริ่มตั้ง 13 14 15 ปีนี้นางสงกรานต์อาจจะตรงวันที่ 13 ก็ได้ 14 ก็ได้ 15 ก็ได้ แต่ปีนี้นางสงกรานต์เนี่ยตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ 14 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาจุด 52 นาที 12 วินาที แล้วก็เศษ 2 จันทรคติตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 5 ปีขาล <laughs> นางสงกรานต์นามว่านางกิรินีเทวี หรือนางกาลกินีเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกมณฑา อาภรณ์แก้วมรกต ภักษาหารคือถั่วงา <laughs> พระหัตถ์ขวาทรงขอช้าง เพิ่นขี่ช้าง พระหัตถ์ซ้ายทรงปืนเสด็จมาเหนือหลังกุญชร เป็นพาหนะขี่ช้างมาเด้อพี่น้องป้องปายปีนี้ <laughs> บัดนี้เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ อาทิตย์เป็นอธิบดีฝน <laughs> บันดาลให้ฝนตก 405 ตกในเขาจักรวาล 665 ตกในป่าหิมพานต์ 125 ตกในมหาสมุทรอีก 85 ตกในโลกมนุษย์ 45 คือมาตกหน่อยแท้ 45 คือว่าบันดาลให้ฝนตก 165 โลด <laughs> สิบ่ท่วมบ้านท่วมหยังเลย เอาแต่ 85 ถ้าตกในโลกมนุษย์ ไปตกในมหาสมุทร 85 น่าจะตกในมหาสมุทร 45 มาตกในโลก 85 ความแห้งแล้งพี่น้องป้องปายจะบ่ได้มี <laughs> จะได้มีน้ำใช้น้ำสอยเมื่อปีเมื่อชาติ เฮ็ดนาเมื่อปีเมื่อชาติ เฮ็ดนาแล้วแล้วได้ข้าวละ เอาไปขายใส่แล้ว <laughs> เฮ็ดไปแต่กินคือโบราณคืออยู่ แม่นว่าล่ะ เฮ็ดไปแต่กินคือโบราณคืออยู่ ม่วนเด้อ <laughs> ขึ้นเด้อ เป๊กไปเป๊กหนึ่งอะเด้อ หาซิวหวน เนี่ยนะตกในโลกมนุษย์40 ห่าเด้อพี่น้องป้องปายฝนปีนี้ บัดนี้เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้อาทิตย์เป็นอธิบดีฝนนั่นแหละบันดาลฝนตกทั้งหมด400 ห่า ตกในเขาจักรวาล165ตกในป่าหิมพานต์125ตกในมหาสมุทร85ตกมาในโลกมนุษย์สโลกานี่45เด้อพี่น้องแบ่งกันเด้ออย่าทะเลาะกันแย่งน้ำกัน <laughs> บัดนี้เกณฑ์นะเกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีธนู ชื่อว่าเตโสธาตุไฟเด้อพี่น้อง น้ำหน่อยอากาศยังร้อนเพิ่นว่าน้ำอาจจะน้อย ไปหน่อยหนึ่ง แล้วอากาศจะร้อน เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้นาคราชให้น้ำ4 ตัว ทำนายว่า ฝนดีตลอดปีพี่น้องนาคให้น้ำ4 ตัวเพิ่นบ่เปิดเผยตัวว่าเพิ่นเป็นกระเทยหรือเพิ่นเป็นผู้ชายแท้หรือว่านาคเนี่ยเพิ่นเป็นทอมเป็นดีหรือว่าเป็นผู้หญิงนี่เหมือนเป็นผู้ชายทั้งหมด <laughs> ผมมาเพิ่นสิคัดมาน่ะนาค4 ตัวนี่ของเป็นนาคผู้หญิงผู้ชายทอมดีมานำสิได้คบฝนก็จะได้ดีตลอดปีเว้าถึงสิได้พี่น้อง <laughs> เกณฑ์ นาคราชให้น้ำปีนี้นาคราชให้น้ำ4 ตัว ทำนายว่าฝนที่ตลอดปีอันเป็นผู้หญิงนาคผู้หญิงนาคผู้ชายหำน้อยหำตรงอย่างอันผมเว้าเล่นเว้าไปตัวที่ซื้อเด้อ <laughs> ขอโทษขออภัยองค์พญานาค บ่เว้าบ่ได้หัว <laughs> เว้ากับผัว <laughs> นั่นบอกว่า นั่นแหละกินนาคให้น้ำ ก็หูแล้วนะพี่น้องฟังไปกินนาคให้น้ำปีนี้นาคให้น้ำ4 ตัวทำนายตลอดปีว่าฝนดีตลอดปี บัดนี้เกณฑ์ธัญญาหารนี่ ชื่อว่าวิบัติเข้ากล้าในไรนะ จะเกิดจิมีชาติคืออาจจะมีโมลงแมลงผลที่อยู่มีดวงมีแปลงรบกวนเขากล้า จะได้ผลหนึ่งส่วนเสียหาส่วนมันนะควายคือหลายแต่พี่น้องพ้องไปจำไว้เด้อบ่แม่นมาน้ำท่วม ฝนแรงนี่ปีนี่ หา ปุ๋ยจะไปซื้อปุ๋ยเคมีหาเอาปุ๋ยสมุนไพรของเขาเหรอพวงสะดงสะเดาแก่นหาดเอามาเฮ็ดพ่นยาฆ่าแมลงพี่น้องเหรอพอเกณฑ์ธัญญาหารปีมันสิเกิดวิบัติขึ้นมาจากแมลงต่างๆที่มากินข้าวกินปลากินพืชพันธุ์ของเขาว่าแม่น้ำพี่น้อง ว่ามันตักกะแตนลงคือจังต่างประเทศโว้ยลงใส่พันไรเหมือนภายในบ่ถึง30 นาทีแม่ตักกะแตนเป็นล้านล้านล้านตู้ต้องระมัดระวังเลยพี่น้องนะบอกตวงกันสิไปเป้าเอาก้อนมูตักกะแตนเสือว่าไฟตะกัวขายแซ่ตู้เย็นไว้ <laughs> นี่แหละ ข้าวพันธุ์พืชเสียบ่แม่นว่ามาจากน้ำโล่งน้ำแล้งว่าซั่น มันสิเป็นพืชผักกิน ขาดบ่พอปุ๋ยบ่พอนั่นพอนี่ซั่นล่ะว่า <laughs> ขยายไว้ให้ มาเนี่ย คันมันมาปล่อยให้ด้วงกินมาลงมาแล้ง บ่ใส่ปุ๋ย มาซื้อปุ๋ยผมก็ได้นะ หรือมาซื้อเพลงผม เอาเพลงผมไปร้องแล้วก็ร้องให้คงให้เข้า อย่าไปย้านแมลง อย่าไปย้านแมลง จังซี่นะพี่น้องป้องปาย มาซื้อเพลงจากดวงจันทร์ก็ได้ เอาไปร้องให้เข้าแข็งแรง <laughs> เอาไปหาสูตรที่ตามเน็ตก็ได้พี่น้องป้องปาย สูตรที่ว่ามันเป็นสมุนไพร มันเป็นยาฆ่า ยาไล่มาลงแมลงหรือยาต้านพวกแมลงไปกินพืชผักต่างๆ มันมีสมุนไพรบ้านเฮาอยู่ มันถึงสิบ่ได้เป็นพิษเป็นภัยต่อสัตว์เลี้ยงของเฮา เช่นงัวควายหมูหมากาไก่ แม้แต่เฮาเอง ต้องหลีกเลี่ยงสารพิษให้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้ สุขภาพเฮาก็แข็งแรง มวลมนุษยชาติ อากาศก็สิสดใสในเขตที่ทั่วๆ ไป แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มานี่ หนึ่งส่วนเสีย หนึ่งส่วนรบกวนข้าวกล้าจะได้ผล หนึ่งส่วนเสียห้าส่วน จั่งพี่น้องเตรียมตัวรับกับนี่เลย บ้านเมืองจะเกิดยุทธสงคราม จะฆ่าฟันกัน จะมีนิราศจากกัน ในตำราจะว่าจะสูญเสียเป็นอันมากมายแล้ว นั่นสั่นพี่น้องป้องปายก็ต้องระมัดระวัง ปีนี้นะ ใจเย็นๆ ขับรถก็ใจเย็นๆ มาเที่ยวสงกรานต์ก็ต้องใจเย็นๆ ขับรถขึ้นพวงมาลัยต้องจำเลยว่า อย่าดื่ม ถ้าง่วงถ้าหยังขับมาจากกรุงเทพฯ สิมาเยี่ยมบ้าน มาเล่น มาเทศกาล มารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ง่วงกะพักผ่อนอยู่ปั๊มน้ำมันซะก่อน ถึงมา อยู่ในช่วงจังซี่ นอกจากบ่ดื่มบ่เมาหยังแล้ว ความปลอดภัยแล้ว มันก็อยู่ในช่วงโรคภัยไข้เจ็บคือโควิด ก็ต้องใส่แมส ก็ต้องมียาล้างมือ มีแอลกอฮอล์ มีต่างๆ ป้องกันตัวเอง มีแมสสำรอง ไปไสก็อย่าถอด ใส่หน้ากาก ใส่แมสให้ดีๆ เพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บคือโควิดนำ ท่านดอกมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเฮาปีเหนือพี่น้องนะ บัดนี้วันเถลิงศกตรงกับวันเสาร์ที่ 16 พี่น้อง เมษายน 15 นาฬิกา 49 นาที 48 วินาที จันทรคติตรงกับวันเสาร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ปีขาล เกณฑ์อัตราเถลิงศก จุลศักราช 1384 นะพี่น้องป้องปาย นี่แหละ คือจั่งเว้ามาทั้งหมดนี่แหละ พี่น้องป้องปาย พอสังเขปประวัติหรือเรื่องราวของสงกรานต์บ้านเฮาที่ว่าสิมันมีมาแต่ พ.ศ. ใด เริ่มต้นสงกรานต์เนาปีใหม่นี่มันมาแต่ พ.ศ. ใด มื้ออื่นผมจั่งสิมาเล่าให้ฟังนะ มื้อนี้ก็ฟังส่ำนี้ซะก่อน <laughs> ถ้าเว้าหมดมันสิบ่มีหยังเว้ามื้ออื่น <laughs> <laughs> ว่ามันได้หวง แต่ว่าในการที่มาเฮ็ด YouTube ซุมื้อนี้ YouTube ผมรายได้ก็บ่ขึ้นเด้ เพราะผมก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วล่ะพี่น้อง มันก็บ่ขึ้น เพราะว่าผมไปเว้าตั้งแต่ผู้ใดก็ตามพี่น้องก็บอกพี่น้องป้องปายบ่ต้องไปเว้าเรื่องสงครามต้องตามเขารายได้จะบ่ขึ้นเลย ตอนน้องอลาจะบ่ขึ้นของผมก็ยั่งที่รี่บ่ได้รับพงรับพินนำเขาดอกครับ บ่ได้ขายผมขายเพลงงานนั่นก็ซ้ำหัวมันเถาะ อันนี้มันแค่รายได้เสริมได้บ่ได้ก็บ่มีปัญหาหยังสลับดวงจันทร์ดอก <laughs> อาชีพหลักเขาก็ยังมีอยู่ ขายดงขายดาก <laughs> บ่แม่นดอก ครับ ว่าแต่งพงแต่งเพลงพวกนี้แหละครับ ถ้ามันโควิดมันจางๆ มันก็พอได้อยู่ได้อยาก สมัยที่บ่มีโควิดเดือนหนึ่งเป็นแสน <laughs> ก็เล่นซื้อดอกแสนกีบ <laughs> อาจจะแสนบาทก็ได้ ขึ้นบุละตี <laughs> แต่โควิดมานี่มันสิได้มื้อเดือนละแสนกีบอีหลีเด้พี่น้อง มันเว้าเล่นนี่ 2-3 ปีมานี่ รายได้หดไปลงไป 90 80 90% ที่อยู่ได้เพราะว่าเฮาเตรียมพร้อมกับชีวิตมาตั้งหลายปีซื่อๆ เด้ เฮาอยู่อย่างบ่ประมาทนะ มื้อนี้ก็ท้ายคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ขอมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมาดปรารถนา เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีใหม่ไทย 2565 สู่คู่สู่คนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ